ฮัลโหล ไม่ได้เจอกันนานคุณแม่ค่ะ กับคลิปอะไรคลิปแต่งหน้าที่มีคน request ลุคนี้กันเข้ามาเยอะสุดๆไปเลยนะคะ จริงๆก็คือคลิปเนี้ยแนกไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นลุคในวันนั้นหรือว่าลุคคลิปนี้อะไรเงี้ย คือเรามัดรวมขมวดรวมนะคะ เป็น feel ว่ามาอัปเดตเครื่องสำอางในเชิงว่าช่วงนี้แนกชอบใช้อะไรเราแต่งยังไง ซึ่งก็จะเป็นโทนที่แนกอะแต่งบ่อยในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็น feel ว่าไม่ได้ติดน้ำตาลเกินไปนะ แบบไม่ได้เชิงสายฝอแต่ก็ไม่ได้ cool tone เป็นสาวเกาหลีนึกออกมาคือมีความ neutral นะคะ ซึ่งแบบจะแต่งแบบ everyday ก็ได้ แต่งไปทำงานก็ได้นะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการลงสกินแคร์เลยนะคะ จะเป็นของ Supermom ค่ะ เป็น toner pad ที่ออกมาใหม่ล่าสุด มี 3 สูตรด้วยกัน วันนี้เราใช้เป็นสูตร Moisturizing นะคะ เนี่ย เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อน ที่หลักของการแต่งหน้าให้ติดคือผิวต้องชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของผลลัพธ์เป็นอย่างไรไม่รู้ต้องใช้กันไปยาวๆ แต่ที่แน่ๆคือ feeling มันดีมากอะตัวเนี้ย และตัวต่อมานะคะของ Atopalm นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือชุ่มชื้นดีมากเธอ เป็น moisturizer ที่แบบ ผิวอิ่มสุดๆ วันนี้ขอเติมผิวให้มันชุ่มๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่กันแดดแบบ matte นะคะ ปิดท้ายที่กันแดดนะคะ จะเป็นของ MizuMi หลอดสีเขียว อันนี้แน็กรีวิวไปแล้ว แกมันดีมาก มันเหมาะกับคนที่หน้ามันสุดๆ ใครที่หน้ามันจะต้อง love ตัวนี้ เพราะว่ามันเซ็ตตัวเป็นแบบ velvet matte ที่แบบกำลังดีอะทุกคน แล้วเขาก็ไม่รบกวน makeup ด้วยนะคะ แต่งหน้าต่อได้ แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการกันน้ำนะคะ ที่ถ้าใคร concern เนี่ย อันนี้ไม่ได้กันน้ำนะทุกคน แต่ว่าแน็กไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวใช้แล้วก็คือโอเคดีมากนะคะ อาจจะเพราะว่าแน็กเป็นคนที่ไม่ได้เหงื่อออกแบบเหงื่อออกเป็นน้ำท่วมอ่ะนึกออกมา <laughs> มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ตัวแรกที่เราจะใช้กัน 4U2 ค่ะ เป็นตัว primer นะคะ ที่ตัวเนี้ยเขาจะช่วยอำพรางพวกรูขุมขนนะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะทำให้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ เห็นรูขุมขนของดิฉันใช่ไหม มาปาดให้ดู เนี่ย มันจะเพิ่มเหมือน filter soft นิดนึงนะคะ ต่อมาเรามากันที่งานผิวกันเลยดีกว่า <laughs> ที่ อันเนี้ย ลองของใหม่ได้มาก็ไม่ได้แกะลองสักทีหนึ่งคุณแม่ ต้องซูมกล้องออกไหมเพราะว่าของมันใหญ่มากเธอตึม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  cushion ของ CATHYDOLL นะคะ รุ่นใหม่ที่เป็นตลับสีชมพู แล้ว PR คือ PR แพ็กเกจอะคุณแม่ เฮ้ย ฮัลโหล อย่างนี้เลยปะ <laughs> อุ้ยแค่มันนุ่มมาก เอาไปทำเป็นอะไรอะหมอนเหรอหรือว่า <laughs> ที่ลองนั่งเฮ้ยเนี่ยเขาเคยทำที่เป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วเราใช้แล้วชอบมากนะคะ ถือว่าติด favorite เลย ทีนี้ สีชมพูคาดหวังนะซูมมันเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ คือจริงๆนะไม่ค่อยชอบแสงในห้องตัวเองเท่าไหร่อะเนี่ยตอนนี้เพราะว่าเหมือนทิศทางแดดมันไม่ใช่ แล้วตอนนี้มันมีความแบบมืดๆนิดนึง คือถ้าเทียบกับแสงข้างหน้าบ้านของแน็กนะคะ ปกติแน็กจะถ้าเป็นคลิปสั้นเราจะถ่ายหน้าบ้าน ซึ่งมันเป็นแสงธรรมชาติแล้วคือมันดีอะนะว่ามันดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคลิปยาวคลิป how to เนี่ยถ่ายนอกบ้านไม่ได้ มันเราควบคุมเสียงอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ แล้วก็ร้อน คือพูดเลยช่วงนี้ร้อนมาก โอ้เราจะได้แต่งหน้าไหม โอเค เอาเป็นว่านั่นแหละไม่ค่อยชอบแสงในตอนนี้เท่าไหร่นะคะ แต่คือมันก็ต้องถ่ายในนี้ เพราะว่าในนี้มีแอร์ รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า One Tap Cover Matte Cushion ซึ่งแปลว่าอะไรมันน่าจะปกปิดได้ดีใช่หรือไม่ ฉะนั้นฝั่งนี้แล้วกันมันจะมีพวกรอยสิวอยู่ตรงโครงตรงคางนะคะ อันนี้เราหยิบมาเป็นเบอร์04นะจ๊ะ ซึ่งสีน่าจะใกล้เคียงกับตลับเขียวไหม คือถ้าใกล้เคียงกับตลับเขียวมันก็จะเข้มกับผิวหนังนิดนึง แต่ว่ายังพอใช้ได้อยู่ เฮ้อ CATHYDOLL ฉันชอบตรงนี้แหละ ตรงที่แบบเขาทำสีเข้มแล้วโทนถูกต้องสำหรับผิวแน็กนะ คือเราไม่ได้บอกว่าถูกต้องสำหรับทุกคน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะผิวโทนเหลืองแน็กก็เห็นหลายๆคนที่ผิวเข้มแต่ว่าไม่ได้โทนเหลืองก็บ่นว่าหยุดทำพวกรองพื้น cushion สีเหลืองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน็กเข้าใจเขานะคะ เพราะว่าอย่างในสมัยก่อนแน็กก็บ่นเหมือนกันว่าหยุดทำสีเข้มที่ติดแดงได้ไหม <laughs> จริงๆก็รู้สึกว่าอยากให้หลายๆแบรนด์นะคะ เริ่มที่จะมาตีตลาดคนผิวเข้มได้แล้ว ในเชิงว่าแทนโทนเหลืองแทนแดง แทนแบบแทนส้มให้มันมีความหลากหลายนิดนึง ขนาดเบอร์ขาวมันยังมีขาวเหลืองขาวอมชมพูเลยใช่ไหม แต่ทำไมแบบสีแทนมันไม่มีราคาคุณพี่ มันต้องมีได้แล้วไหมอ่ะ แล้วตรงนี้คืออะไร โอ้โห แดงมาก สิวของดิฉันที่เพิ่ง ปะทุดนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะมาลงคอนซีลเลอร์ของ KAGE เบอร์ 02 กัน ซึ่งอันนี้เราทำคลิปรีวิวสั้นๆไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นเราก็บ่นว่า เนี่ย คือเราเหมือนไม่ใช่ target เขาทำออกมาแล้วเฉดสีมันไม่ได้เลย หมายถึงเบอร์อะไรเบอร์ 03 เพราะว่าเบอร์ 03 เขามันเป็นสีเข้มที่ติดชมพูนะคะ แต่ว่าเบอร์ 02 อันนี้มันเป็นสีสว่างที่นะเอามาใช้ bright up ใต้ตาได้เลิศมาก แล้วหัวฟองน้ำตรงนี้ของเขาก็นุ่มดีมากเลยเธอ จิ้ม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 ตอนนี้คือไม่ได้ใช้แค่ใต้ตาแล้วนะคะ ใช้ทุกที่ที่เป็นไฮไลท์ ทุกที่ที่สามารถสร้างความสว่างให้กับหน้าเราได้ แล้วนี่ก็มีความรู้สึกได้เลยว่าการทำคลิปยาวอะไรแบบเนี้ย แก เหนื่อยหนึ่งเลยคือเหนื่อยแน่นอนเหนื่อยตัดต่อนะคะตอนถ่ายก็ว่าโอ้ยหลายชั่วโมงแล้วตัดต่อก็ยิ่งกว่านะแล้วก็จะมีในเรื่องของรู้เลยว่ายอดวิวคลิปยาวตอนนี้ใน YouTube คือมันแย่มากค่ะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราไม่ค่อยทำคลิปยาวเพราะว่าเหมือน พฤติกรรมผู้ชมนะคะเปลี่ยนไปเหมือนเขาชอบดู short clip มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แน็กก็รู้นะว่าก็มีคนที่รอดูคลิปยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเหมือน YouTube มันไม่ค่อยดันคลิปยาวเท่าไหร่นะคะ อุ๊ย ทุกคนอาจจะตกใจขออนุญาตแป๊บนึง โอ้ยยืนทุกๆ15นาทีแน็กจะตั้งนาฬิกาไว้เพื่อที่เราจะได้ลุกขึ้นยืนนะคะนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แน็กไม่ค่อยทำคลิปแต่งหน้าหรือว่าคลิปยาวจริงๆแน็กไม่อยากพูดเรื่องนี้หลายรอบคือเคยพูดไปแล้วแต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้จริงๆว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยทำคลิปยาวนะคะก็เพราะว่าแน็กปวดหลังที่ไม่ได้แปลว่าปวดเล่นๆปวดแป๊บๆปวดตลอดปวดมา ก็เกือบจะปีได้แล้วทุกคนคือมันเป็นเพราะหมอนรองกระดูกแน็กเสื่อมนะคะที่ไม่ได้แปลว่าปลิ้นหรือว่าที่จะต้องไปผ่าตัดอะไรแต่คือมันเสื่อมที่แปลว่ามันใช้งานได้ไม่ได้เต็มร้อยคือมันเหมือนมีความแก่เธอเข้าใจใช่ไหมมันเสื่อมไปแล้วเสื่อมแล้วเสื่อมเลยไม่สามารถที่จะไปเติมกินคอลลาเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เสริมได้กินแคลเซียมก็ไม่ช่วยคือมันเสื่อมแล้วนะคะข้อหนึ่งฉะนั้นเนี่ยแน็กก็จะปวดหลังตลอดเวลาทุกวันนี้แน็กไม่สามารถนอนหงายได้เลยแน็กนอนตะแคงตลอดซึ่งมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แน็กมักจะเป็นสิวตรงช่วงนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองป้าคือแบบเหมือนเราตะแคงหน้ามันก็แนบกับหมอนกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็คือพยายามทำชีวิตให้มันแบบชินไปกับมันคือไม่อยากเครียดไปกับมันเพราะว่ายิ่งเครียดมันก็ยิ่งไม่ดีใช่ไหมล่ะเราก็แบบช่างมันเถอะคือมันเป็นไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้คุณเพ่ต่อมาค่ะเราจะมาลงงานแก้มกันเลยนะคะซึ่งปกติแล้วเราจะลงแป้งฝุ่นก่อนใช่ไหมแต่ นี่จ้ะสองตัวนี้ที่แน็กเคยป้ายยาไปนะคะว่ามันเป็นสีแก้มที่ปัดแล้วนัวมากสวยมากแต่ถ้าปัดหลังจากที่แบบเราลงแป้งฝุ่นไปแล้วอะด้วยความที่ผิวเราเข้มอะแทบจะไม่เห็นสีเลยคือไม่เห็นสียากสีมันติดยากฉะนั้นปัดก่อนที่จะลงแป้งฝุ่นค่ะ คือวันนี้ใช้ตัวไหนดีนะคะเอายังไงดี Peripera ละกันปัดจนกว่าไอ้ลายขนมเขาเนี่ยเขาจะหายไปนี่ก็หายไปเยอะแล้วนะ เห็นไหมว่า สีมันสวยมากมันกำลังดีคือปัดไปก่อนนะคะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง ของมูดบ้าง เธอคิดว่าฉันจะปัดแค่แก้มหรอ นี่จ้ะคางด้วยเลยอย่างที่บอกไปในคลิปสั้นนะคะนะเคยพูดถึงสองตัวนี้ไปแล้วว่ามันดีแล้วก็จะตามอันไหนก็ได้เลือกมาสักตัวหนึ่งเพราะสีเขาใกล้เคียงกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ถ้าปัดเสริมแล้วมันก็คือมันเหมือนเป็นการเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างบนใบหน้าให้ไปในทางโทนเดียวกันนะคะนี่ตรงนี้ปัดได้นะเธอ แป้งค่ะ แป้งฝุ่นนะคะ ล็อกงานผิวของเราใช้เป็นของ sasi เป็นสูตรคุมมาร์โบมก็ให้ หน้าแก้มเนี่ยมันชอบมันนักใช่ไหมก็นี่ กลับสู่ยุคยังไงคะ ยุค baking หน้า oh my god ชอบมันนักใช่ไหม นี่ ย้ำๆไปเลยเออโอ้ ลามไปยันไรผมแล้ว ตอนแต่งหน้ามันจะดูตลกนะ แต่ว่าแต่งเสร็จมันสวยค่ะรอก่อนใจเย็นดิก็ดูว่าก็ไม่ได้เร่งนี่พี่ทะเลาะกับใครเอ่ยเขียนคิ้วกันค่ะ ของ 4U2 นะจ๊ะ อันนี้คือเธอเบอร์01ดีมากอะงงว่าไม่ matte ที่แน่บอกว่าตัวนี้มันดีอะหนึ่งมันเขียนง่าย แล้วมันสามารถที่จะ adapt เป็น inliner ได้อยู่อะเธอ คือมันเขียนแล้วมันไม่เจ็บหนังตา เขียนมาประมาณนี้แล้ว ใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะในการ หวีอะไรหวีหวีอะไรหวีอะไรหวีหวีอะไรจริงๆแล้วตอนถ่ายคลิปว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนที่แน็ก ไม่ชอบเลยอะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากที่สุดก็คือการตัดต่อ จริงๆแน็กไม่อยากจะตัดแบบใส่ sound effect อะไรเลยด้วยซ้ำคือบางทีอยากโยนไฟล์ดิบแล้วก็ ลงเลย render เลยให้มันจบๆไอเรามันก็ไม่มีเงินไปจ้างทีมตัดต่อด้วยดิเรามันก็ต้องทำเองทุกอย่างทุกวันนี้ก็คือมีพี่แน็กน้องแน็กป้านแน็กทำเองคนเดียว คือไม่สามารถเปิดบริษัทได้เพราะว่ามีอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่ต้องเปิดบริษัทหรอกค่ะเพราะว่ารายได้เราไม่ได้เยอะถึงขั้นที่จะเปิดบริษัทเนาะอ่ะมาต่อกันกับงานคิ้วที่ก็ยังไม่จบ เพราะว่าเราจะต้องย้อมคิ้วให้มีความอ่อนความกรุบกริบให้หน้าของเราดูอ่อนเยาว์เฮ้ยลีลาอะไรขนาดนั้น อันนี้คืออยู่ๆก็ลืมชื่อในหัว Beautilab นะคะ เป็นสีเบอร์ 01 จริงๆนะอยากใช้ของอันเนี้ย ODBO อ่ะ คือ 2 ตัวเนี้ยเชื่อเฉือนกันมากนะชอบมาก แต่ว่าของ ODBO อยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย เอาไปวางไว้ไหน ก็เลยหยิบอันนี้มาละกันใกล้มือ นี่ขนาดปัดออกแล้วเนี่ย เธอดูสีมันดิ มัน เคลือบคลิ้วนะเคลือบคลิ้ว ควบกล้ำทำไม เก็บงานนิดนึง ถ้ารู้สึกว่าคิ้วใหญ่ไปหรือว่ามันเลยอะไรเงี้ย จริงๆไม่ต้องซีเรียสกับคิ้วมากก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวใส่วิกไว้หน้ามา มองไม่ค่อยเห็น เอ้า แกคลิปนี้ฉันเหมือนแบบเป็นคนบ้าเลย งานตานะคะก็จะเริ่มจาก lip liner <laughs> คือจริงๆอ่ะมันจะเป็น eyeshadow stick ของเมลินดาแหละที่เราชอบใช้เป็นประจำแต่ว่าหาไม่เจอก็เลยหยิบของ ODBO ที่เป็น lip liner มาใช้แทนนะคะจะเป็นเบอร์ 05 อันนี้เป็นการลงไปก่อน เพื่อให้การลง eyeshadow ตามของเรานั้นมันติดสีได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ฮัลโหล Palette ออกใหม่ของ Supermom ตอนนี้เหมือนจะหมดแล้วปะเฮ้ย เติมของหรือยังหรือยังไง เพราะว่าชีขายดีมาก แกดูสีสิ มันจะไม่ให้ขายดีได้ยังไงอ่ะ มันคือ Mocha Mousse ที่แบบมามากๆในปีนี้ ขอบคุณนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนตั้ง Pantone ในปีนี้ คือฉันรอโทนน้ำตาลมานานมากจริงๆ ในที่สุดมันก็ฮิตแล้วนะคะใช้สีอะไรดี เอาเป็นสีประมาณนี้ละกัน นี่ เออ เออ โอ้อุ้ยมันชัดไปไหมอะ แต่เดี๋ยวลงไปก่อน ลงไปก่อน ใช้สีนวลๆในการเบรก เนี่ย เบรกหน่อย ขอเพิ่มความอุ่นนะคะ ด้วยสีนี้นิดนึง ทาทับ คือตอนนี้ผสมหลายสีม่วงมากเธอ จากนั้นไฮไลท์นี่คือสิ่งที่สำคัญเนี่ย ไม่ค่อยใช้glitter เท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ เราจะเน้นที่ไฮไลท์ระเบิดหัวตา Flower Knows แพ็กเกจอะทุกวันนี้ยังไม่กล้าปาดตรงช่วงนี้เลย แน็กปาดแต่ตรงนี้เธอเห็นความเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้ปะฉันไม่อยากทำลายลายพิมพ์เขาลายพิมพ์เขาสวยมาก แน็กจะลงช่วงหัวตานะคะ เป็นหลักนี่ โอะเขาให้ เออเป็นไฮไลท์ที่เม็ดละเอียดนะทุกคน สวยมาก ถ้าแน็กทำคลิป Favorite of the Year ตัวนี้ติดแบบติดแน่นอน คือมันราคาแรงแหละ แต่ว่ามันเป็นแรงที่คุ้มค่าเธอแค่แพ็กเกจมันก็เวอร์แล้วปะ ส่วนใต้ตาดินสอเขียนคิ้วเลยแล้วกันนะคะขี้เกียจไปหาตัวอื่นมาละ ของ 4U2 ตัวเดิม ที่เราบอกไปก่อนอันนี้เนาะว่ามันแบบ มันพอที่จะปลอมตัวเป็นอายไลเนอร์ได้อยู่ ใช้สีน้ำตาลอะไรก็ได้ที่มันมีความโทนอ่อนๆเนี่ย ประมาณเนี้ยทาทับเพิ่มความ soft ความละมุน แล้วในคลิปที่แน็กรีวิวลิปสติก 3CE นะคะ คลิปนั้นเราไม่ได้ทำ dolly eye นะ dolly eye นี่ก็แล้วแต่วันนะคะ แล้วแต่อารมณ์ บางวันก็ทำบางวันก็ไม่ทำ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ยังเขียน dolly eye ไม่เป็นหรือว่าลองแล้วมันไม่เหมาะกับตัวเอง ก็ไม่ต้องฝืนที่จะทำ dolly eye ไม่ใช่ว่าทุกคนเหมาะกับ dolly eye เดี๋ยวเข้าใจไหม ไฮไลท์ไฮไลท์ตัวเดิม Flower Knows แถวช่วงหัวตานิดๆ ตอนนี้คือหน้าตาตลกมากเพราะว่าอีแป้งเนี่ย แล้วก็ไม่ยอมปัดออกสักทีเลยนะ ใจเย็นๆใจเย็นไว้เดี๋ยวค่อยปัดหลังจากที่แต่งตาเสร็จแล้วสิขนตาล่างค่ะ For you too my favorite ที่เป็นมาสคาร่าที่แกมันดีมากอะ่ะ มันเลิศอะ่ะ ปัดแค่นี้พอ แล้วมากันกับงานขนตา ซึ่งก็เราจะใช้สิ่งนี้เป็นขนตาปลอมที่มีกาวภายในตัวนะคะ พูดถึงไปบ่อยแล้วนะ อันนี้จะเป็นลายที่เราติดค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็มีคนถามถึงนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้แบ่งเป็น 3 ช่อนะ แล้วก็จะมีความ จับเส้นมาให้แล้วเรียบร้อย ซึ่งอันเนี้ยแนทก็ต้องบอกกันตามตรงว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคน คือถ้าใครที่เป็นคนที่ขนตาตกได้ง่ายนะคะ ตัวนี้จะไม่เหมาะเพราะว่าเวลาที่ติดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะติดใต้ขนตาจริงใช่ไหม ถ้าขนตาจริงเพื่อนๆเป็นคนที่ตกง่ายมาก สิ่งนี้ <laughs> มันจะทำให้ตาเราดูตกยิ่งกว่าเดิมแนทเคยทำคลิปสอนติดอันนี้ไปแล้วนะคะไปย้อนดูกันได้นะ พอติดเสร็จเนี่ยพยายามใช้นิ้วมือดัน ของแบบนี้มันต้องฝึกจริงๆทุกคน คือไม่ใช่ว่าแน็กได้มาครั้งแรกแล้วติดได้เลยนะ อันนี้ก็ผ่านการ ติดมาหลายครั้งถึงจะชำนาญการมากยิ่งขึ้นถึงจะรู้ว่าเราควรจะแบบแปะตรงไหนในตรงตาของเราที่มันจะไม่หลุดจะไม่โดน waterline อะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบว่าอยากให้เส้นชัดเจนกว่านี้สามารถใช้มาสคาร่าในการปัดเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าแน็กก็จะไม่ปัดเพิ่มละ เอาเท่านี้แหละตาโตและขนตาฟรุ้งฟริ้งและกลับสู่ งานหน้าค่ะ ปัดแป้งออกคุณพี่ คือขั้นตอนการ baking อะมันเหมาะกับคนที่แต่งหน้านานไง เพราะว่าระหว่างที่แต่งตรงแต่งตาอะไรอย่างเงี้ย ผิวหน้ามันจะได้ไม่หยือกลับมากันที่งานแก้มนะคะ ของลากาสเบอร์06 สีที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นสีนี้นะ เพราะว่าอันนี้นะว่ามันแอบติดเทาไปนิดนึง เสริมแค่ตรงช่วง กลางหน้าแบบนี้ จะไม่ปัดไปยันนั่นยันนี่นะ เพราะว่าเราปัดไปแล้วเห็นไหม คือเรามีสีเชื่อมความละมุนละมุนเราเรียบร้อย อันนี้เอาแค่หน้าแก้มพอ แล้วก็นี่นะคะไปจมูกเนสเนตเพิ่มความคาวาอิ ส่วน contour ฮะก็ไม่ค่อยได้ contour เท่าไหร่แล้วช่วงนี้เหนื่อยนะคะ จะเป็นของ นาริโอคนเดิม ใช้จนกว่าจะยังไงจะ ฮิตแพ้แล้วคุณแม่ ไม่มีใครมาโค่นล้มชีได้ในตอนนี้นายก็จะปัดแค่ตรงบริเวณนี้จริงๆจะไม่ปัดก็ได้ เพราะอย่างที่บอกคือเดี๋ยวใส่วิกหน้ามาปิดไม่เห็น แต่ปัดเพื่อความสบายใจ ปัดแกล้งๆปัดขำๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะต้องอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือไม่ละจ้ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะอย่าลืมจมูก นี่นะคะ นี่นะคะ นะสร้างสรรค์สร้างสรรค์ แล้วก็เวลาปัดนะคะ พยายามมองดูด้านข้างว่า เอ้ย มันดูไม่เนียนไหมยังไง พยายามเกลี่ยกระจายกระจายเนื้อสี ให้มันเนียนด้านข้างด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่า สวยแต่หน้าตรงด้านข้างคือโป๊ะช่ำอะไรเงี้ยอะ และมากันกับ item ที่พูดตามตรงนะ สาวผิวเข้มอย่างดิฉันตอนแรกคือกลัวมาก แต่เมื่อเรารู้จักที่จะใช้ให้ถูกจุด ลดสีนี้เลย น่ากลัวพาเทลเฮ้ยจะปัดยังไงปัดหัวตาไงจ้าคุณแม่คือจริงๆอ่ะมันมีของอันนี้ด้วยนะคะจูดี้ดอที่สีเนี่ยก็ดีเหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบสีนวลๆครีมครีมติดเหลืองนะคะที่ใช้ไป up ใต้ตาตอนแรกเราก็ใช้อันนี้แต่ว่าพอมาใช้อันเนี้ยเรารู้สึกว่าสีมันมีความเชื่อมมากกว่าในเชิงว่ามันดูเป็นเหมือนมันก็ดูเป็นปัดแก้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะปัดให้ดูนะคะถึงความแตกต่างว่ามีกับไม่มีมันต่างกันยังไงหลุมนี้เลยอีกนิดนึงก็คือแกมันเริ่มเป็นบ่อแล้วมันเริ่มเป็นบ่อแล้ว ปาดตรงนี้ บริเวณนี้ area นี้นี่เธอเห็นไหม ลากยาวไป อันนี้คือไม่ต้องแบบเน้นมากนะแต่หมายถึงว่าก็ปล่อยไป ปล่อยจอยแต่ว่าที่ต้องเน้นอะคือช่วงนี้นี่ แล้วก็มาตรงนี้นิดนึง ลองแก้มเนี่ยตรงนี้ นิดเดียวนะคะเดี๋ยวมันโปะโดนจมูกไม่เป็นไรยิ่งดีเลยเพราะว่ามันจะทำให้จมูกของเรามันดูเล็กลงดูมีมิติฝั่งนี้คืออาจจะ สวยแล้วสวยแล้วแต่ว่ามันก็สวยได้อีกไงคุณแม่แต่คือมันก็แล้วแต่ความชอบนะอันนี้มันเป็นเหมือนเทคนิคที่เป็น feel แบบแอบผสมผสานนะคะของโตอินเข้ามาแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อินสายโตอินคือจะไม่ปัดตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันพุ่งจริงไฮไลท์ตัวเดิมเพิ่มเสริมเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ นี่จ้ะ ซึ่งเวลาลงไฮไลท์เนี่ยจะไม่ลงยาวนะคือเราจะลงตรงนี้ แล้วก็ ตรงปลายพอหู เดี๋ยวมันแรงไปนิดนึงนะคะคุณพี่กระจายกระจายหน่อยลิปสติกเนี่ยแนะทำคลิปเป็นคลิปสั้นด้วยนะคะว่าแนะนำลิปสำหรับการแต่งหน้าโทนประมาณนี้ซึ่งแน็กไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปไหนก่อนกันกลัวจะ spoil อะดิแต่ก็ช่างมันเถอะช่างมันเถอะวันนี้ขอเลือกเป็นลิปแคทเธอรีนละกัน นะคะแล้วก็เสริมด้วยลิปของ ODBO นะจ๊ะเริ่มจากลิปแคทเธอรีนก่อนนะคะ อันนี้เราโดนตกมาจากใน TikTok แล้วเนื้อดีมากเลยอะเธอเป็น matte ที่มีความยืดหยุ่นทาแล้วปากไม่แห้ง crack อะเป็น blend ที่ขอบปากอีกนิดนึง คือเบอร์05เนี่ยมันจะมีความอ่อนกว่าหน่อย เดี๋ยวนี้ชอบทาลิปเกินขอบปากไปมากอยู่เพราะว่าเรามีพี่จีเซลเป็นไอดอลนะคะเพราะเราอยากเป็นมาดามจือ และสุดท้ายเห่อหน่อยละกันนะคะลิป 3CE เอ้ยให้เกียรติหน่อยเพราะว่าคลิปนั้นคนขอ request ลุคนั้นเยอะมากจะไม่ใช้ลิป 3CE ได้หรอเธอจัดไปเบอร์38นะคะด้านในปาก และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบงานจุยซี่ปากฉ่ำ แนะนำพวกลิปสองหัวนะฝั่งที่เป็น gloss อะคือฝั่งที่เป็น gloss ของลิปสองหัวเขาจะทำออกมาได้แบบว้าวมากว่าแบบว่าตะโกนอะทุกคนนี่เป็นเหตุผลที่แนทแทบจะไม่ซื้อ gloss ใสจากแบรนด์อื่นเลยนะคะคือมันเหมือนมันมีให้แล้วตั้งแต่ลิปสองหัวไม่ว่าจะเป็นของ 4U2 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของกิโกะนี่แนทก็จะทาเนี่ย กระจับปากนะคะแล้วก็ ตรงกลางด้านในปากนิดๆเธอคิดว่านี่เสร็จหรือยังพูดมาขนาดนี้แสดงว่ายังไม่เสร็จสินะ <laughs> ก็ใช่ก็ถูกชาดา Fixer นะคะของ Maybelline แกอันนี้ดีมาก ถูกและดี คือพอฉีดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความแบบ blend makeup ของเราทุกอย่างให้มันดูแบบ ประสานกลมกลืนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วมันก็ทำให้ makeup แบบท้ายวันอะไรอย่างเงี้ยยังสวยอยู่ คือชาเราชอบมากอะ่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไป ใส่วิกก่อน มากันแล้วนะคะกับ วิกผมนะคะ จริงๆมันคือวิกผมตรงนั่นแหละแล้วก็มัดแล้วก็หากิ๊บหนีบจริงๆข้างหลังก็คือน่าจะอุพอสมควรแต่คือเราเอาแค่วิชวลหน้าๆนะคะ เธอคนต้นคลิปคือใครหรอ ตอนนี้คือยังไงอะเย็บปอคาวาอีนะ คิเรเนนะคะน่ารักมาก ก็นั่นแหละค่ะเป็นลุคที่โทนประมาณนี้แน็กแต่งบ่อยในช่วงนี้นะคะก็เลยเนี่ยมาอัปเดตกันให้ทุกคนดูว่าเราใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะก็นำไป adapt apply ของเพื่อนได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องสำอางในใช้เหมือนแบบในคลิปนี้เป๊ะ 100% คือสีที่ใกล้เคียงอะไรเงี้ยจัดไปเลยโซโซไปเลยรับรองนี่ ฮู้มาแล้วเนาะกับคลิป how to นะคะฉะนั้น ต้องกดไลค์มันจะให้กันนะเธออย่าทอดทิ้งฉันนะอย่ามา request แล้วไม่ดูไม่ได้อย่ามาดูแล้วไม่กดไลค์ไม่ได้นะคะก็ ไลค์และคอมเมนต์จะเป็นกำลังใจให้ดิฉันมีแรงในการทำคลิปต่อๆไปนะคะโอเคสำหรับวันนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย